ดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ตอนนี้มาถึง
โอ้ยสวยสุดยอดลูกนอนได้อีกคนนึง
เมลตีรีสอร์ทแล้วนะคะ ห้องใหม่ทำใหม่รีวิวมา เขาทำใหม่หมดเลยนะ เอฟ ซี เขาบอกว่าน้องบอกว่าทำหมดล้านกว่าบาทเพิ่นว่าป๊าดพี่น้อง
เพราะว่าเป็นลูกค้า มือนี่แหละบ่มืออื่นหรอก
มื้อแรกเนี่ยเอามาตอนนี้แล้วตื่นเช้าแม่สิได้กิน
จ้า มามาเอามา
ห้องน้ำเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อน โอ้ห้องน้ำสวย โอ้ทำใหม่จริงๆด้วย เอฟ ซี อันเก่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ที่วางสบู่เป็นยังไง โอ้ที่วางสบู่ปิกนิก นี่นะคะมีน้ำอุ่นใหม่ด้วย อู้ ปูกระเบื้องใหม่ด้วยพอนี้
ใหม่ทุกอย่างแม่เหมือนทำใหม่เลย
โอ้ใหม่ทุกอย่างเลย เหมือนโอ้ขนาดซ่อมแซมใหม่เหมือนโอ้ใหม่จริงๆเอฟ
ไม่เหมือน renovate แม่เหมือนทำ
ซี ทำเขา renovate ใหม่นะ เอฟ ซี renovate ใหม่ ทำใหม่หมดเลยนะกระเบื้องก็ทำใหม่ปูใหม่โอ้สวยสวยสวย น้องเขาบอกว่าเขาทำหมดล้านกว่าบาท ดีใจน้ำเด้อเพราะว่ายายมาพักบ่อยเนาะ เมลตีรีสอร์ท นี่นะคะนั่ง เอฟ ซี นี่ผ้าของหนูเขาก็เป็น นาโนอันนี้ก็เป็นนาโนนะคะ นี่สวยสวยสวยเตียงเตียงเตียงคู่นะแต่เขาเอามาชนกัน
มาตั้งแต่ปีแรก
หนู
เออให้แกนอนนะ
แล้วแต่แม่ฮะอะไรนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถามเพื่อนจะมานอนด้วยเปล่าคนแก่
คนอื่นนอนไกล
เผื่อหนูไม่มาไงก็ให้คนอื่นนอน
บ้าบอก
อร่อยนะคะ
ขนมอร่อยค่ะ
กล้วยขอบคุณค่ะ
ขนม อ๋อแม่มีของมาฝาก
ใช่
ด้วยน้องน่ารักมากเลย เอฟ ซี สวยทั้งสองคนเลย
จริงๆที่นี่บอกตรงว่า
ที่นี่นะคะจากคนใหม่หรือคนเก่า
กันเองใกล้ที่สุดแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าแม่มาตั้งแต่ปีแรกองค์ปู่มาอยู่ที่นี่
คนที่ไม่น้องน้อง
ใช่
น้องคนที่ไม่ที่ที่บอกว่าไม่มาน่ะก็น่ารักต้อนรับดีมาก
เออ
วันนั้นก็เอาไข่มาผากแผงแผงหนึ่งเนาะแม่เนาะวันที่เรามารับอ่า
น้องพูดเก่ง แผง
วันนั้นเรามารับศาลาเราเรามารับศาลา
นั่นนะวัน วัน วันที่สิบเอ็ดถ้ามีไข่ก็มาแบ่งลูกก็มั่งอือฮึ
อืมโอเค
อือฮึ
เดี๋ยวเอามาแบ่งให้
ครับเดี๋ยวแม่เตรียมตัวอาบน้ำก่อน
โอเคโอเค
ฉลองห้องใหม่ฉลองห้องใหม่
แล้วแม่อะไรไว้บนหลังรถน่ะ
เอ้ยนี่แหละมันเหลือใส่ถ้วยจะเอาลงจากรถข้าวเหนียว
นี่นะคะเอฟ ซี นะคะห้องสวยนะคะ
เธอไม่เชื่อ
เมลตีรีสอร์ทมีโคมไฟสวยด้วยนะคะนี่ มีมีโอ้ไฟทำให้หัวเตียงด้วยนะ เอฟ ซี จ๋า
ชาร์จเลย
ทำให้หัวเตียงด้วยนะคะ
ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน
ชาร์จแบตเดี๋ยวยายก็จะไปเอาที่ชาร์จแบตมาชาร์จด้วยนะคะ
ดีแล้วคนละเตียง
เมลตีรีสอร์ทเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่น renovate ใหม่สวยงามนะคะ
เนี่ยเห็นไหมเทียงแน่ๆเจ้าว่าเห็นเทียงลูก
ก็ตอนนั้นที่เรามาเขาทำฝั่งนู้นแม่เขาทำฝั่งนู้นฝั่งนี้เขายังไม่ได้ทำ
อย่าตอนนั้น ก็มันกี่เดือนแล้วลูกตั้งแต่เดือนสิง
นี่นะคะข้างหน้านะคะทางเข้านะคะ เมลตีรีสอร์ทนะคะมีทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ห้องนะ
แปดห้อง
มีทั้งหมดแปดห้องฝั่งละสี่ห้องนะคะ
นะ
ไม่ไม่
ผ้าห่มไหม
ถ้าแยกเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแยกให้ แยก
ผ้าห่มคนละผืนอยู่แล้ว
แยก
ดึงไปดึงมาไม่ได้
อันเปลี่ยนเปลี่ยนให้ อุตส่าห์ มาจากต้น อย่าว่า
ผ้าห่มคนละผืนอยู่แล้วลูกเพราะว่ามันไม่ต้องดึงกันไง ต้องไปดึงหน้าดึงหลัง
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้อง
นี่เห็นไหมใจดีมากๆเลย
วิชาอร่อยวิชาต้น
นี่นะคะ มีทั้งหมดแปดห้องนะคะ
หมอนกระเป๋าแม่
เพิ่งทำเสร็จหนึ่งเดือนค่ะ
เพิ่งทำเสร็จหนึ่งเดือนเพราะว่ายายมารับอ่าศาลาคุณบัวชมพูกำลังทำฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำแม่นอนห้องนี้เลยวันนั้นน่ะนะเพราะว่าวันนั้นไปอยู่ห้องนั้นมันแอร์ดังก็เลยย้ายมาห้องนี้ เคยเคยนอนห้องนี้สองครั้งแล้ว อืมฝั่งนู้นครั้งเดียวฝั่งนู้นครั้งเดียว ปีแรกนอนฝั่งนู้นสองปีหลังมานอนฝั่งนี้ นี่นะคะ เอฟ ซี ทำใหม่ renovate ใหม่สวยงามมากเลยเมลตีรีสอร์ทนะคะเดี๋ยวยายจะไปถ่ายเบอร์โทรให้เผื่อใครอยากมานะคะเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะคะเพราะทำใหม่สวยมากนี่เบอร์โทรโทรหาได้เลยนะคะเบอร์โทรเด้อเมลตีรีสอร์ทใครอยากมาก็มานะคะ เอฟ ซี แต่วันนี้เต็มนะคะ เขาจองเต็มตั้งแต่อันนี้แม่ยายก็จองตั้งได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ เอฟ ซี จองได้หนึ่งเดือนแล้ว ทางเข้าจะอยู่ถนนไปบ้านม่วงนะวิ่งตรงไปก็จะไปบ้านม่วงอีกประมาณหนึ่งกิโลหรือสองกิโลเข้าบ้านม่วงนะคะ มาจากทุ่งนาลุงพลไม่ไกลนะคะ นี่ป้ายเขาติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ตลอดเวลานะคะเมลตีรีสอร์ทเด้อจ้ะติดต่อได้พักได้นะคะ มีทั้งหมดแปดห้องนะคะ แต่ฝั่งนี้เต็มหมดแล้ว เพราะว่าเราพักนานแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ มารีวิวรีสอร์ทเมลตีให้นะคะ บรรยากาศดีนะคะ เย็นสบายนะคะ เพราะว่าพักที่นี่มาสามปีแล้วนะคะ ครั้งที่สี่แล้วยายมาพักในครั้งที่สี่เขาก็จะมีห้องเก็บของเครื่องมือเขาต่างหากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ประตูเข้าห้องนะคะ เราอยู่ห้องเบอร์ห้านะคะ อยู่ห้องเบอร์ห้าจ้าทำอะไรนะแยกเหรอ น้องเขาน่ารักมากเลยนะคะโอ้ยมีลูกอะไรนะนี่ลูกหมาก อันนี้กินได้ไหมนี่ ดกมากเลย เอฟ ซี เขากินไหมนี่ ลูกหมากแบบนี้เขากินไหมหรือว่าเขาปลูกโชว์กินได้หรือเปล่านี่ หมากนี่เขากินไหม เอฟ ซี ลูกใหญ่มากเลย ยายเคยเห็นเขาขนใส่รถไปไหนเนาะตอนนั้นน่ะ นี่อยู่หน้าห้องยายเลยนะนี่ ไม่รู้เขาเขาหมากนี่เขากินไหม หมากนี่กินได้เหรอ
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะคุณแม่
เขากินได้ไหมนี่ ยายเคยเห็นเขา
เหมือนจะกินได้ไหมที่คนแก่เขาเคี้ยว
เออ นั่นแหละกินได้ไหม เขาเคี้ยวหรือเปล่าอ่ะ
ที่เขาเคี้ยวหมากของคนแก่หรือเปล่า
น่าจะกินได้เนาะ แต่แต่มันพันธุ์อะไรลูกมันใหญ่จังเลย มันพันธุ์นี่อย่างไร เอฟ ซี นี่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่นี่ ดกกระดกนี่ อันนี้แซงนี่อ่อนเด้อพี่น้อง อันนี้เริ่มแก่แล้ว อันนี้อ่อน อันนี้แก่แล้วนี่ อันนี้แก่แล้วนะคะ นี่น่าจะอ่อนนะคะ เอฟ ซี มันอยู่ข้างบนกันนู้นอ่อนเนาะ อันนี้กำลังจะออกอีกนะ เอฟ ซี หนูดกคักดกแน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยจ้า เดี๋ยวจะพาไปกินโต๊ะจีนแล้ว โต๊ะจีนกำลังติดตั้งอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ โต๊ะจีน จะไปเต้นรำวงให้ดูด้วยเด้อจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า เมลตีรีสอร์ทผู้ใดอยากมาพักก็ติดต่อได้ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์อยู่กับสมรชาแนลนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะมื้อนี้บ่เห็นหน้ายายเด้อมันคนละเครื่องมันคนละกล้องนะคะ มันก็เลยไม่เห็นหน้ายายนะคะ เอฟ ซี จ๋า บ๊ายบายเด้อจ้า ขอบคุณเด้อมักเบิ่งคลิปให้ยายในเด้อจ้า เมลตีรีสอร์ทจ้า สมรชาแนลนะคะ